สวัสดีอีกรอบครับพี่น้อง อ่ะทีนี้ เมื่อสักครู่ นะครับ อ่าเราเราเขาบอกว่าพื้นที่ทำงานเขา มาติดป้ายห้ามอะไรนะก่อความเดือดร้อนรำคาญ พอเราไปถ่ายข้างๆ เขาก็เลิกนะครับก็เดี๋ยว เมื่อเขาเลิกแล้วทีนี้ ก็ไม่มีใครมาลำ เอวใช่ไหม เออคราวนี้ ผมก็จะ ขอเก็บหลักฐานสักนิดนึงนะครับ ของเอ่อจุดตรวจขานุวรลักษณ์นะครับ สวัสดีครับป่าธรรมรัตน์นาสหชาติ เอ่อจะเรียกว่าผมมึนก็ไม่ใช่นะผมไม่ได้มึนนะเออ เพราะว่าเอ่อตอนที่ไอเรามาถ่ายแล้วเขาบอกว่า เขาติดป้ายนะป้ายแดงๆนะเอาซุกไว้อย่างนั้นนะเขาไม่ได้เอากลับด้วยนะครับ แล้วทีนี้อ่าเอาก็เดี๋ยวจะหาว่า เฮ้ยเขาตรวจฉี่จริงหรือไม่ อ่าเดี๋ยวไปดูจริงๆนะห้องน้ำมันมี แต่แต่เจ้าหน้าที่ไม่ให้ประชาชนใช้ แล้วเอ่อให้มาใช้ อันนี้นะครับให้มาใช้สแลนสีดำเนี่ย สแลนสีดำดูพื้นที่ อ้าว อันนี้นะครับ อันนี้จุดเก็บปัสสาวะชัดเจนนะ อ้าวทีนี้เราก็เข้าไปในไม่ใช่ม่านรูดนะพี่น้องไม่ใช่ม่านรูด อันนี้คือ ที่เขาเก็บปัสสาวะ โรแมนติกโรแมนติกมีดอกกุหลงกุหลาบ นะใครจะเยี่ยว หรืออะไรเงี้ยนะครับมีดอกกุหลาบที่โต๊ะเก็บเยี่ยว ใช่ไหม เนี่ย ตะกร้านี้อะไร โอ้มีตะกร้าน้อยด้วย โอ้ แต่เรียกว่ามิดชิดไหม โอ้แต่เหม็นมากครับพี่น้องนะ สีเป็น เป็นตะกันเลยละว่างั้นเถอะนะ มากครับเหม็น นี่โซแลนสีดำ นะ เออดู บรรยากาศ มันมันเหม็นได้ใจอ่ะพี่น้อง ใครมาหาปลาไหลแดกแถวๆนี้นะโอ้ยโทษทีพูดหยาบ เออใครใครโอ้ยรูปลาไหลมีนะครับแต่ไม่ควรมาหานะครับ โอ้ยเอาบรรยากาศโรแมนติกให้เขาหน่อยนะ โอ้ยมีดอกกุหลงกุหลาบในที่ตรวจเยี่ยว กับคุณลุนช่อง อ่า เป็นบรรยากาศ เนี่ย พื้นที่ ดำเนินการเมื่อสักครู่นี้นะครับ นะ เนี่ยเป็นโต๊ะ โต๊ะที่ เขาปฏิบัติการเมื่อตะกี้นี่นะครับ อ่า แล้วก็จะเอา ถุงย่งถุงเยี่ยว ถุงขยะมาตั้งไว้ตรงนี้นะครับ ไอ้ที่เขี่ยลงถุงก็ลงไอ้ที่ไม่ลงก็เนี่ย เอายางตั้งกันไว้อย่างดี นะ ให้เห็น สกปรกมากครับ นะสาธารณสุขหรือฝ่ายปกครอง ต้องวิงวอนแหละครับ อนุวรรักษ์นะครับ เนี่ยห้องน้ำไม่ใช่ไม่มีนะครับห้องน้ำมี นะ อ่าห้องน้ำมี อันนี้เป็นห้องเก็บของ อ่าเก็บของเมื่อสักครู่นี้นะครับอันนี้ห้องน้ำแต่ไม่ให้ประชาชนมาฉี่ในห้องน้ำ ให้ไปฉี่ในสแลน นะ ให้ฉี่ในสแลนสีดำเนี่ย นี่ที่เยี่ยวที่อะไรข้างหลังห้องน้ำนะนะ อ๋อจริงๆนะเพื่อรักษาความสะอาดก็ไอ้นี่สักนิดนึงเนาะ อ๋อ ถ้าถ้าเป็นเครื่องบินตกเขา เขาตามหากล่องดำ เออ แต่นี่ไม่ใช่ไม่ใช่เครื่องบินตกนะครับแต่เราตามหาถุงดำ <laughs> ไม่รู้ท่านเอาไปทิ้งที่ไหน นะ เออตามหาถุงดำที่ที่เก็บเยี่ยว เกี่ยวเลือด นะ โอ้เหม็นแสบจมูกอะครับ อ่าเหม็นแสบจมูกอะครับ นะ จุดบังคับใช้กฎหมายสภ.ขานุบรรักษ์ จังหวัดเอ่อพจวจังหวัดกำแพงเพชรนะครับเหตุด่วนเหตุร้ายแจ้งโทร อ่าเบอร์โทรเบอร์โทรตามนี้นะครับประชาสัมพันธ์ให้เลย นะครับ ถ้าเครื่องบินตกเขาตามหากล่องดำ เออ แต่เรามาตามหาถุงดำที่เขา เท่าที่ เท่าที่เห็นนะครับ ก็เกลื่อนนะครับ เนี่ยป้าย เนาะ อันนี้ป้ายป้ายที่เขาเอ่อเวลาประชาชนลงสอบถามเขาจะเอาป้ายนี้โชว์ นะ เขา ห้ามรบกวนการปฏิบัติหน้าที่ ของเจ้าหน้าที่ว่างั้นนะ จะเรียกว่าประตูกลไหมนะครับ อ่าอันนี้นะ เรียกว่าประตูกลไหม เนี่ย อันนี้ถุงดำนี่เปล่า นะ สกปรกมากนะ เราก็ไม่อยากจะ โอ้เหม็นจนแสบจมูกอะพี่น้อง นะ อ่าเหม็นจนแสบจมูกอ่ะ สุดยอดสุดยอด ขานุวรลักษณ์นะครับเป็นถนนหลวง สายสายเอเชียนะครับ ก็วนกลับมาดูอีกรอบนะครับให้หายข้องใจ นะครับ เออเพราะว่าสิบตำรวจโทห้าวเป้งเหลือเกิน เนี่ย อ่านู่นเห็นเห็นเห็นอุปกรณ์ไหมครับอุปกรณ์ที่ ไม่เก็บครับนะเอาไว้ข้างทาง เอาไว้ข้างทาง แต่วันหน้าก็มาตั้งอีกอ่ะใช่ไหม อ่า นี่พอกลางคืนมามีเสียบปลั๊กไฟได้ด้วยเนี่ย เนี่ยเสียบปลั๊กไฟที่ต้นไม้ได้ด้วย แสดงว่าตรวจทั้งกลางวันกลางคืนใช่ไหม เอออันนี้ปลั๊กไฟ โยงสายมาจากป้อม เห็นไหมฮะ อ่าโยงสายมาจากป้อม แวะมาดูประตูกลอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เป็นจุดตรวจของขานุวรลักษณ์นะครับ ก็ตรงข้าม บริษัทฮอนด้านะครับ สาขาสลกบาทนะครับ จะตั้งเขาบอกว่าตั้งนี้ประจำ นะ นะ โอ้โหโคตรโรแมนติกครับตรงที่ให้เยี่ยวนี่ก็จะมี เขาเรียกอะไรอ่ะมีดอกกุหลาบให้ เออก่อนที่จะเยี่ยวให้ตำรวจตรวจก็ อ่ามีดอกกุหลาบให้ดูแบบชื่นตาชื่นใจก่อน สุดยอดไหม ป๋าธรรมรัตน์ผมไม่ได้มึนนะป๋านะ เออก็ เดี๋ยวจะหาว่าเราพูดลอยๆใช่ป่ะ เราก็มาเก็บหลักฐาน กับเอ่อป๋าเกรียงไกรสักนิดนึงเผื่อ ป๋าเกรียงไกรเขาจะเอาไปเล่าต่อตอนกลางคืน ก็วันนี้มันวันอาทิตย์อ่ะ เห็นไหม ก็หยุดซะบ้าง อืม เนี่ย มาตามทางนะพี่น้องประชาชนเขาก็ให้กล้วย ให้กล้วยมาหนึ่งหวีแล้วก็ลองกอง เออก็พอได้กิน แก้หิวไปได้ นะ ตามดูกันไปเรื่อยๆนะ วนมาให้พี่น้องดูอีกอีกครั้งหนึ่งเฉยๆนะครับ <laughs> บรรยากาศ เออ จุดบังคับใช้กฎหมายว่างั้น และพวกท่านเองก็ไม่ได้ปฏิบัติตาม นะครับไม่ได้ปฏิบัติตามคำสั่งนายของท่านเลย นี่จะมาบังคับคนอื่น ใช่ไหม เออ สิบตำรวจห้าวเป้ง <coughs> ขี่รถย้อนสอนไปหาผมครั้งหนึ่งแล้ว เออเขาก็ถามผมก็ถามว่าเออสงสัยผมใช่ไหม เออ ดูเผื่อมีปัญหาอะไรช่วย <laughs> ไม่มีหรอก ผมไม่มีปัญหาแล้วก็ไม่เคยคิดจะขอความช่วยเหลือ นะนะ ถ้าหลีกเลี่ยงได้ผมหลีกเลี่ยงอ่ะ ไม่คิดจะขอขอความช่วยเหลือของพวกท่านหรอก เพราะอย่างเงี้ย ดูอย่างตรวจประชาชนนี่นะขนาดเป็นอาจารย์สอนเป็นครู ที่อยู่กรุงเทพมหานคร สอนอยู่กรุงเทพ ถูกตำรวจ ใช้เหตุอันควรสงสัยแล้วก็เรียกครูลงไปตรวจนะที่ที่ไอ้ตำรวจไอ้คนเจ้าของบัตรนะนะ บอกว่าถ่ายให้ด้วยดิถ่ายให้ด้วยจะให้ผมไปถ่ายประชาชนซะงั้นใช่ไหม ผมไม่ถ่ายประชาชนนะ ผมถ่ายเฉพาะเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ นี่ แล้วก็ไม่มีใครมาสั่งผมได้แล้วครับ จะมาสั่งให้ผมถ่ายโน่นถ่ายนี่ไม่มี ใครก็สั่งผมไม่ได้ทั้งนั้นเลย ห้ามผมถ่ายผมก็ยิ่งถ่ายถ้าไม่ห้ามนี่ผมอาจจะไม่ถ่าย <laughs> ผมเป็นของผมอย่างนี้ ใช่ไหมไม่ใช่ยิ่งห้ามยิ่งยุ อืม เดี๋ยวท่านค่อยไป แก้ตัวแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยไป คอยไปตอบกับปปชแล้วกันนะปปทแล้วกัน น่าจะยื่นเรื่องแน่ครับไม่เอ่อมันก็เป็นไปตามเกมครับเนาะ เมื่อเจ้าหน้าที่ ปฏิบัติที่ที่ไม่ถูกต้องตามระเบียบเนี่ย นะครับ แล้วประชาชนไม่มีสิทธิ์ร้องนี่ก็ตายเดี๋ยวประชาชนก็จำยอมอย่างเดียวไอ้ใช่ไหม โอ้ คือไปวางหลักเกณฑ์ไว้ให้เจ้าหน้าที่บังคับ บังคับแต่ประชาชนบังคับแต่ชาวบ้านอย่างเงี้ยแล้วไม่มีใครแล้วหน่วยงานไหนก็บังคับเจ้าหน้าที่ไม่ได้อย่างนี้ก็ตายเลย เออ ถ้าเขาไม่ให้ตรวจก็บอกขัดคำสั่งเจ้าพนักงานอย่างนี้ซวยเลยชาวบ้านใช่ไหม เออ การตรวจอ่ะคุณพอเรียกเขาแล้วเนี่ยคุณต้องเออ ลงเอาบัตรประชาชนเข้ามาลงตอนหนึ่งก่อน ใช่ไหมว่าวันนี้ท่านจะได้ดำเนินการตรวจใครอะไรอย่างเงี้ยนะ ให้นายรู้ว่าเออเนี่ยวันนี้มาตั้งด่านตรวจฉี่หรือตรวจปัสสาวะเนี่ยตรวจใครไปบ้างกี่รายอย่างเงี้ยนะครับ เออ เสร็จแล้วถ้า ผลการตรวจเบื้องต้น มันเป็นผลบวก อ่าก็ต้องเอาฉี่ บาลไม่ใช่เอาตัวคนไปนะ เออ เอาฉี่นั้นไปตรวจที่โรงพยาบาล แต่ตัวประชาชนที่ถูกตรวจเบื้องต้นเนี่ย นะตามระเบียบตามกฎหมายกฎหมายฟื้นฟูท่านต้องปล่อยตัวไปก่อน นะครับถ้าผลยืนยันจาก ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์นะยืนยันว่าเออโอเคมันบวก ทีนี้ก็ออกหมายเรียก ให้เขามารับทราบข้อกล่าวหา เออถ้าตามระเบียบตามหลักเกณฑ์นะมันต้องเป็นอย่างนั้นนะ แต่นี้ไม่รู้ทำหรือไม่ทำแต่ที่เห็นไม่ได้ลงตอนหนึ่ง ใช่ไหม แล้วอย่างนี้ไปบังคับ ประชาชนให้ทำตามกฎหมายแต่พวกท่านไม่ทำตามระเบียบ ถูกไหม เขาก็วางกติกาวางกฎเกณฑ์ไว้ให้อยู่แล้วนะอ่า ปปสเขาก็วางเลขาธิการปปสแล้วก็เอาวางหลักเกณฑ์ไว้ว่าระเบียบการตรวจเป็นยังไงบ้าง กระทรวงสาธารณสุขก็ ใส่มาอย่างละเอียดเจ็บนะ เออ จะเรียกว่ายังไงอ่ะแล้วถามว่าทำตามอย่างนั้นไหมไม่ เออไม่ได้ทำตาม แล้วก็ไม่มีใครมากล่าวโทษด้วยใช่ไหม ประชาชนที่วิ่งผ่านมาก็จำเป็นต้องทำตามคำสั่ง เจ้าหน้าที่เหล่านั้น แล้วทักท้วงอะไรก็ไม่ได้ ออกลูกโมโหออกลูกไม่พอใจ เอาป้ายอะไรดีไม่เปิดคลิปของ ไอ้โหนไอ้ห้อยให้ฟังอีกเนี่ย ไอ้โหนไอ้ห้อยบอกสู้ติดแน่แพ้ติดนาน อะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้ เวรแท้ๆ เนี่ยมึงให้มึง ช่วยให้ชาวบ้านยอมติด ที่ว่ามึงต้องติดคุกอย่างนี้ก็ต้องติดเหรอ นะไอ้โหนไอ้ห้อย ผมก็ไม่รู้ว่า เนาะสภาทนายความ จริงๆก็น่าจะออกมาแก้ปัญหานี้บ้างนะ ทำรายการ ถ่ายทอดสด มันเป็นไปได้ยังไงแนะนำให้ประชาชนยอมอย่างเดียวอย่างนี้นะครับ ฉะนั้นถ้าถ้าไม่ผิดมันก็สามารถที่จะไม่ยอมได้ เออช่องทางในการที่จะปฏิเสธข้อกล่าวหามันปฏิเสธไปได้ยันชั้นศาลนู่นนะ ใช่ไหมเจ้าหน้าที่มีหน้าที่กล่าวหาก็กล่าวหาไป เราก็ไม่ได้ว่าอะไรใช่ป่ะ เออแต่ไม่ได้ว่าเออใครต่อต้านหรือใครไปอะไรเจ้าหน้าที่เขาสั่งแล้วไม่ฟังสู้ติดแน่แพ้ติดนาน โอ้เวรแท้ๆสั่ง ก็ฝากพี่น้องไว้แล้วกันนะครับ หลายๆอย่างมันเคลือบแคลงสงสัยเราก็ต้อง ค้นหาแล้วก็พิสูจน์ให้พี่น้องทราบเท่านั้นเอง นะครับสวต อะไรสวตอะไร พี่สวตอะไรวะ สะกดมาจากอะไร สะกดจากอะไรพี่อะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่รู้ ใครพิมพ์เข้ามาเนี่ยสวต หาความหมายหาคำแปลหน่อยเนี่ยสวตหมายถึงอะไร ไม่ไม่ค่อยได้อ่านคอมเมนต์นะ แจ็ค กำลังชมสำราญ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะครับ ก็แวะกลับมาพิสูจน์ให้พี่น้องเราเห็นเฉยๆครับ มา เสียบหลอกดอก กระดาษไว้อย่างดีนะครับ บรรยากาศโคตรโรแมนติกเลยนะ สุ่มตรวจสุ่มตรวจ ตรวจเยี่ยวกลางวันแสกๆวันอาทิตย์แท้ๆเออ เอาเอาเอาให้ตายไปข้างนึงเนี่ยประชาชน <laughs> ระหว่างประชาชนกับเจ้าหน้าที่ เอาเราบ้างก็ได้คุกไม่พอใช้นะ ถ้าความผิดอย่างนี้ก็เออ เนี่ยพอนั่นมามันล้นคุกกันหมดแล้วนะ ความผิดเล็กๆน้อยๆก็ค้นหา คือ อย่างเงี้ยมันมันเหมือนกับว่าท่านไปละเมิดสิทธิประชาชนคนเดินคนสัญจรไปมาเนี่ยผมว่า จริงๆนะสังคมต้องมองให้มันเป็นเรื่องใหญ่นะผมมองว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าอย่างผมเองเนี่ย เออเดินทางถ้าไปไหนที่มันมันไม่สะดวกเนี่ย จะถามว่าผมเดือดร้อนไหมเดือดร้อนครับเพราะ